เผยเรนเดอร์ OPPO A80 5G แบบคมชัดสูง พร้อมสเปค มีหน้าจอ 6.67 นิ้ว 120 Hz ใช้ชิป Dimensity 6300 ใกล้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ OPPO A80 ที่เป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนตัวท็อปของตระกูล OPPO A Series ครับ โดยมีทั้งเรนเดอร์พร้อมสเปคต่างๆ เผยออกมาแทบครบแล้วครับ ซึ่งในรายงานบอกว่า OPPO A80 เป็นการรีแบรนด์มาจาก OPPO A3 Energy Edition ที่เปิดตัวที่จีนไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ โดยหน้าจอของรุ่นนี้จะใช้เป็นแบบแบน มีกล้องหน้าแบบ Punch Hole พร้อมด้วยกล้องหลังคู่ที่มีไฟ LED ring มาให้ครับ ที่บอดี้จะมี 2 สีคือ สีดำและสีม่วง แต่คาดว่าจะมีสีเขียวที่เป็นสีเฉพาะของ Global ด้วยครับ มีหน้าจอแสดงผลขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด HD+ รองรับค่า refresh rate 120 Hz พร้อมความสว่างสูงสุด 1,000 nit ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 6300 ให้แรมมาแบบ LPDDR4X ที่8 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 2.2 ที่ 256 GB ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,100 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์
ในกล้องหลัง
2 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และ 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รันบนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย ColorOS 14.0.1 มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP54 ส่วนราคาของ OPPO A80 จะอยู่ที่ 249 ยูโร หรือประมาณ 9,600 บาทครับ